สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง ค่ะมื้อนี้ก็เป็น วันอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ วันอาทิตย์ก็หยุดอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะแต่ก็บ่ได้ อยู่ซื่อๆค่ะพี่น้องมันต้อง เฮ็ดงานบ้านนะคะพี่น้องค่ะแล้วก็ เดี๋ยวมื้อนี้สิให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะว่า เฮาสิเฮ็ดอีหยังแหน่ค่ะพี่น้องค่ะ ส่วนเฮามาเบิ่งกันค่ะว่ามีหยังแหน่ตอนนี้ ในส่วนเฮาเบิ่งเลยค่ะเหลืออยู่ <laughs> ว่าเหลือก็เหลืออยู่ผักอันนี้แหละเนี่ย มังกูหรือซั่นว่านะ มังกูเลยค่ะพี่น้องค่ะใบก็บ่งามแล้วค่ะเขาบ่แตกบ่ปงแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ อันนี้ก็เป็นข้างบักแตงของเขาเนาะค่ะเนาะบักแตงบักท่วงเขาตายหมดแล้วค่ะพี่น้องค่ะบ่เหลือแล้ว เหลือแต่ซากแล้วตอนนี้ ดอกไม้จากสวยๆงามๆกะนี่แหละค่ะกลายเป็นแบบนี้ไปละ ส่วนแปลงผักเนาะค่ะเนาะนี่ล่ะ ไม่เหลืออะไรเลย <laughs> เหลืออยู่นิดๆน้อยๆว่าบ่เหลือก็ได้เนาะค่ะเนาะพอได้เล็มกิน พอได้เล็มกินค่ะพี่น้องค่ะ นี่ ถั่วลันเตา ถั่วลันเตาก็เป็นดอกแต่ว่าก็สิบ่ได้กินด้วยดอกค่ะพี่น้องนี่ ก็สิบ่ได้กินด้วยดอก เหลือผักให้ไก่อยู่นิดๆน้อยๆค่ะพี่น้องค่ะ ผักเคลผักเคลก็โป้งซ่าค่ะพี่น้องใบมันก็ อยากซ่าเนี่ยจากน้อยเขาก็เก็บไปให้ไก่กินเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเขาก็ยังงามอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ ยังงามอยู่ยังซืนอยู่ ทนหนาวเติบอยู่นอกนั้นก็ นี่แหละค่ะบ่เหลือละ นี่แหละเหลือแต่มังกูลกับนี่แหละต้นแดงๆต้นสีม่วงๆสีส้มๆนี่คือมังกูลเนาะค่ะเนาะ มังกูลกับอัน ผักเคลนี่แหละเอาไว้ให้ไก่กิน แฟนต้องรื้อทางน้ำเก็บด้วยค่ะพี่น้องเพราะว่ามันแข็งเนาะค่ะเนาะ แข็งแล้ววันนี้มันก็สิอันทางเขาก็สิแตกค่ะพี่น้อง ทางเก็บน้ำฝนไว้หดผักเขาในบ้านผักเนาะค่ะเนาะ ก็ต้องเก็บเข้าไปเมี่ยนนะคะพี่น้องก็ นี่แหละค่ะปีหน้าก็เอาออกมาใส่ใหม่เนาะค่ะเนาะปีหน้าเขาก็เอาออกมาใหม่ ปีนี้เขาก็เก็บไปไว้ก่อน ให้เบิ่งบรรยากาศนี่เนาะค่ะเนาะ ดอกไม้เฮาจากสวยๆก็ไม่สวยแล้ว ปีหน้าค่ะพี่น้องค่ะ ปีหน้าค่อยมาเบิ่งใหม่เนาะค่ะเนาะ สวนสวยๆเฮาค่อยมาเบิ่งใหม่ ก็มันสิออกมาเป็นแบบใดมาเบิ่งกันอีกใหม่เทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ พ่อใหญ่โจเซฟก็ทำความสะอาดเก็บ เตรียมการเก็บ ดอกไม้ในหัวใจนกยูงของเราก็ไม่เหลือแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เหลือแต่นกยูงสองตัวกับหัวใจนี่แหละ ดอกไม้บ่เหลือแล้ว <laughs> นี่ ดอกไม้ก็เหี่ยวก็แห้งไปแล้ว พี่น้องเอ้ย ตะลีโตนแท้ ตะลีโตนสวนค่ะน้อยแท้เนาะเนาะ ปีหน้าค่อยมาเบิ่งใหม่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งผัก ผักที่อยู่ในบ้านผัก เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งแป๊บนึง พอได้เก็บกินอยู่ค่ะพี่น้องค่ะนี่ ผักตัวนี้ก็พอได้เก็บกินอยู่ ก็สิมีผักนี่ นี่แหละค่ะพี่น้อง นิดๆน้อยๆ พอได้เก็บกินเนาะค่ะเนาะ ยกเข้าบ้านอยู่ อันนี้ก็ใบบัวบกค่ะพี่น้องค่ะ นี่ใบบัวบก นี่ละ เหลือส่ำนี่ละพี่น้องเอ๋ย พอได้เก็บกินเนาะค่ะเนาะ สิละ คนอยู่ต่างบ้านต่างแดนก็เป็นจั่งซี้ละค่ะพี่น้อง หดน้ำจักหน่อยได้เปียงหึ หรือจั่งใด หรือว่ามันสิเน่าซะแน่ ถ้าหดก็ย้านเป็นเชื้อราเนาะค่ะเนาะ มันอยู่ในบ้านผัก อากาศมันบ่ค่อยถ่ายเทเด้อค่ะพี่น้อง อากาศมันชื้น ก็บ่หดหัวมันละคันว่าซั่น เพราะว่าน้ำมันก็ย้อยปอกปอกปอกมาอยู่ดอก บ่เป็นหยังดอกเนาะค่ะเนาะ ปิดไว้ อากาศหนาวแล้ว ปิดไว้ นี่แหละค่ะพี่น้อง ลืม บ่ได้มาเก็บสวน บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เก็บแล้วแล้วค่ะพี่น้อง เป็นพวกดอกไม้นี่ก็เก็บเมี้ยนไปแล้วเนาะค่ะเนาะ ดอกไม้นี่เฮาก็เก็บเมี้ยนไปแล้ว นี่ค่ะพี่น้อง เป็นบักอึที่เฮาเมี้ยนสวนเมื่อวานนี่เนาะค่ะเนาะ ก็นี่ละ เหลือสุดท้าย ท้ายสุดก็เหลือส่ำนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ นั่นล่ะ บักอึของเฮาได้สามหน่วยค่ะพี่น้อง หน่วยที่สี่เอาไปเฮ็ดของหวานกินแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็พอได้กินค่ะพี่น้องค่ะ พอได้กินเนาะค่ะเนาะ อันนี้ดอกไม้ที่เฮาเฮ็ดไว้ กระถางอันนั้นก็ นี่ล่ะ เริ่มเหี่ยวแล้วค่ะ เริ่มเหี่ยวนิดๆแล้ว นี่แหละค่ะพี่น้อง นี่พี่น้อง งานมื้อนี้เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งค่ะ งานมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะกวดใบไม้ค่ะพี่น้องกวดใบไม้ไปใส่กับอัน ใส่ไว้ในเล้าไก่เนาะค่ะเนาะให้แบบว่า เวลาเขาเหยียบมันก็สิบ่ อันเหยียบพื้นนะคะพี่น้องก็สิบ่ค่อยหนาวปานใดมันก็สิมีใบไม้รองนะคะพี่น้องค่ะให้เขาเคลียร์คุยเคลียร์เล่นน้ำเนาะค่ะเนาะเขาก็สิ ยามหิมะมันลงอะค่ะพี่น้องแล้วอากาศมันหนาวเขาบ่ค่อยออกมาเด้ค่ะพี่น้อง เขาบ่ค่อยออกมาข้างนอก ก็เลยนี่ละเขาก็กวดใบไม้ ไว้ให้เขาคุยเคลียร์ใบไม้อยู่ในอันเล้าไก่นะอยู่ในคอกไก่นะคะพี่น้องค่ะ เนาะ นั่นละ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอากาศตอนนี้ นี่ บรรยากาศตอนนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ยังเหลือความสวยงามอยู่นิดหน่อยเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะ เหลือความสวยงามอยู่นิดหน่อย ทำงานต่อค่ะพี่น้องค่ะบัดทีนี้ ก็จะได้ไปทำงานต่อละ เบิ่งต้นไม้ต้นนี้ยัง เหลืองสวยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ก็เอามาแล้วกะละมังนึงเนาะค่ะเนาะ อุ้ยมีไก่ตัวนึงกำลังไข่อยู่ค่ะพี่น้องเจ้าช็อกโก้กำลังไข่ <laughs> เฮาก็เท เศษใบไม้ไว้นี่ก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราไปเอามาใส่อีกไหมจากกะละมังเนาะค่ะเนาะ รวยค่ะรวยรวยใบไม้ค่ะ <laughs> เป็นไงคะพี่น้องเขาอยู่เมืองนอกแล้วค่ะเนาะเขาบ่มีหญ้าเด้ค่ะพี่น้องหญ้าเขาก็บ่ได้มีหลายเขาก็เอาใบไม้นี่ล่ะมาแทนเพราะช่วงหน้าที่เขาสิปลูกผักเนาะค่ะเนาะเขาก็กวาดเก็บเอาใบไม้ซุ้มเขาห้องอยู่นี่แหละค่ะ กวาดแล้วก็เอาไปใส่แปลงผักเขาก็เป็นปุ๋ยอีกไม้เที่ยนึงเนาะค่ะเนาะนี่ก็เป็นไอเดียดีๆเนาะค่ะเนาะพี่น้องลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะต่อไปก็เป็นการ กวดเคลียร์ให้เขาเสมอกันเนาะค่ะเนาะเอาไปไว้ข้างหลังแน่ไว้หมองนั่นหมองนี้แน่ แล้วค่ะพี่น้อง ขาดพ่อแล้วค่ะพี่น้อง ย่างค่ะพี่น้องมันเมื่อในไข่ออกไปละ เขาบ้านที่ไข่ออกไปแล้วค่ะใกล้ตัวที่หมอบอยู่เมื่อกี้ออกไปละ ตัวที่เขามา เนาะค่ะเนาะ ก็สำหรับไก่เขาก็น่าสิมักอยู่หรอกค่ะพี่น้องเพราะว่านิสัยของไก่เนี่ยเขามักคุยมักเคลียร์อยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ อาหารของเขาก็ห้อยไว้อยู่หม่องเก่า แต่ว่าแฟนสั่งไอ้ที่วางไข่ใหม่เขาไม่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเขาสิได้ เฮ็ดที่วางไข่เขาไม่ค่ะพี่น้องค่ะแฟนว่าเอาห้อยตาม กำแพงจังเสียค่ะพี่น้องห้อยตามกำแพง ให้เขาไปขึ้นไปไข่ สั่งมา3อันทางอินเทอร์เน็ตเดี๋ยวรอเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าสิเป็นจังใดค่ะอันนี้ก็บ่ฮู้คือกัน นี่ละ นี่ละค่ะเล้าไก่ เล้า ไก่เล้า ของน้องไก่เราเขาจะได้อยู่แบบ มีความสุขเนาะค่ะเนาะ กุ๊ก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  กุ๊ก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  ไก่อารมณ์ดีค่ะพี่น้องเฮ็ดชีวิตให้มีความสุขสิล่ะค่ะพี่น้องค่ะเฮากะ สิ่งปัจจัยภายนอกก็คือภายนอกเนาะค่ะเนาะ เฮาบ่สามารถที่ไปปรับเปลี่ยนอีหยังได้ ไป เฮ็ดอีหยังกับโลกภายนอกอีหยังบ่ได้หลายดอกค่ะพี่น้องค่ะนอกจากโลกภายในของเฮานี่ล่ะเฮาเฮ็ดให้มันมีความสุขมันก็มีความสุขเนาะค่ะเนาะ เฮาก็แค่เลี้ยงไก่ ปลูกผักเลี้ยงไก่ อ่ะนิดๆหน่อยๆเฮาก็มีความสุขแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เก็บไข่ไก่แล้วได้4หน่วยค่ะพี่น้องนี่ได้4หน่วยตัวโตเมื่อกี้นี่เขาออกไปแล้วขนาดสิเป็น5หน่วยจะช็อกโก ออกไข่เป็นสีช็อกโกแลตว่าสิไปไข่เขาก็ไปกวนเขาเนาะค่ะเนาะเขาก็เลยออกมาแล้วล่ะ ช็อกโก้จะช็อกโก้ก็ได้ไข่มาแล้วค่ะพี่น้องไปเก็บไข่เขามาแล้วค่ะ นี่ ไข่ของเขาเป็นตัวนี้ ความสุขค่ะพี่น้องค่ะมีไข่สดๆเก็บทุกวันเลยจ้า ไก่ของเราก็พอได้กินเนาะค่ะเนาะเหลือกินเราก็ขายแน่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 จะทำอะไรจะทำอะไรคือนะไก่ก็จีบกันเป็นด้วยกับพี่น้องค่ะ <laughs> นะ ไก่เขาก็จีบกันเป็นโอ้ยเนาะ พี่น้อง ไก่เฮาก็อยากหูอยากเห็นค่ะพี่น้องว่าเฮาเฮ็ดหยัง ขึ้นไปซ่องเบิ่ง <laughs> ขึ้นไปซ่องเบิ่งแล้วมันพากันเฮ็ดหยังเนาะว่าติเนาะสองตายายได้เฮ็ดหยังเนาะว่าติ ออกมาแล้วเห็นแล้วออกมาแล้วตัวนี้สิวางได้ ตัวนี้ก็อยากรู้อยากเห็น มาสำรวจเบิ่งพื้นที่แล้วค่ะพี่น้อง ไก่ก็อยากรู้อยากเห็นเด้อค่ะพี่น้องว่าเราเฮ็ดอิหยังให้เขา นั่นเขากำลังไข่อยู่เดี๋ยวปล่อยให้เขาไข่เนาะค่ะเนาะ ดิโก้น้อยแกลิก นี่แหละค่ะสองตายายเนี่ยเราก็มานั่ง ค่ะพี่น้องอันนี้ก็เป็นไก่3ตัวพี่น้องจำได้บ่คะไก่น้อย3ตัวเฮาตอนนี้เขาก็ใหญ่ประมาณนี้แล้วค่ะพี่น้องค่ะอยู่กับแม่เขาเนาะค่ะเนาะ ค่ะก็บ่ฮู้ว่าเป็นตัวแม่หรือตัวผู้เนาะค่ะเนาะมาคอยลุ้นกันอีกใหม่เทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นตอนที่เขาน้อยๆเนาะค่ะพี่น้องตอนเขาโตน้อยก็มีสี แบบนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ซี่ล่ะค่ะพี่น้อง ใช้ชีวิตอยู่กับไก่กับสวนชีวิตก็มีความสุขดีไก่ก็มีความสุขด้วยค่ะพี่น้องเบิ่ง พี่น้องก็ลองเอาไปเลี้ยงเบิ่งค่ะพี่น้องเลี้ยงบ่ต้องหลายโตก็ได้เลี้ยงเริ่มต้นเฮาเลี้ยงจาก3ตัว4ตัวก่อนก็ได้ค่ะพี่น้องอาหารก็บ่เปลือง นี่ล่ะค่ะ ส่วนไก่อยู่บ้านนี่เนาะค่ะเนาะ เฮาก็สิเฮ็ด เอาไม้ก่ายกับต้นไม้นะคะพี่น้อง ให้เขาได้งอยเล่นนะคะพี่น้อง จากที่ต่ำไปหาที่สูงเนาะค่ะเนาะ ไก่เขาก็มักเด้อค่ะพี่น้องค่ะ น่ะ พี่น้องเห็นบ่ เขามักปีนขึ้นไปค่ะพี่น้อง ไต่ขึ้นไต่ลง เกาะ แล้วก็บางเทื่อก็เกาะทำความสะอาดขนของเขาเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดให้เขาเล่นบ้างเล็กน้อยค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องขอให้มีความสุขกันทุกคนเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย